หมอหล่อบอกบุญ หล่อ
อาชีพเป็นหมอเนี่ยก็คือเป็นอาชีพที่เสียสละและก็ได้ช่วยเหลือคน มีความรู้สึกที่ดีในการที่ได้ช่วยเหลือคนครับ
สมัยคุณยายป่วยเนี่ยเราก็รู้สึกว่าถ้าเรามีความรู้ความสามารถเนี่ยก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลคุณยายหรือว่าดูแลคนไข้คนอื่นได้ดีขึ้นนะครับ
ตอนมัธยมครับผมเคยไปเข้าค่ายพวกประมาณค่ายแนะแนวค่ายเติมฝันอย่างนี้ครับแล้วผมรู้สึกว่าถ้าผมได้มาทำหน้าที่นี้ผมน่าจะมีความสุขครับ
คนไข้ที่มาด้วยอาการอาเจียนเป็นเลือดครับผมคืออาเจียนออกมาเป็นลิตร2ลิตรเลยเป็นเลือดสดๆเลยนะครับผมคนไข้คนนี้เป็นชาวต่างชาติเป็นคนลาวครับคือเขาไม่ได้มีสิทธิ์รักษาอะไรเหมือนคนไทยทีเนี้ยการที่จะมีค่าใช้จ่ายต่างๆเยอะมาก
คือเวลาเราเจอคุณแม่ที่กำลังจะคลอดเนี่ยลูกที่ออกมาจะต้องการตู้อบหรือตู้ที่ดูแลลูกเป็นพิเศษครับแต่ว่าบางที่บางโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะเพราะว่าตู้เนี่ยมีไม่พอสำหรับจำนวนเด็กที่ต้องการคลอดหรือว่ารอคลอดในวันนั้นๆทำให้เรามีปัญหาในการดูแล
คุณย่าท่านเป็น มะเร็งครับก็ได้เข้ามารักษาที่โรงพยาบาลครับคุณหมอก็ได้ทำการรักษาอย่างดีที่สุดอย่างสุดความสามารถแล้วครับแต่ว่าถ้าตอนนั้นมีเครื่องมือที่พร้อมกว่านี้ครับก็คงจะดีกว่านี้ครับ
ซึ่งตอนนี้ทางโรงพยาบาลศรีนครินทร์ของเรามีโครงการ 3 สถาบันวิ่งปั่นปันน้ำใจ
เพื่อที่จะมาใช้ในการซื้ออุปกรณ์ต่างๆถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่เราจะได้ให้โอกาสคนอื่นได้มีโอกาสรักษา
ผมก็เป็นตัวแทนของ บุคลากรโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับยังไงก็ขอขอบคุณ ผู้ที่ใจบุญล่วงหน้านะครับผมขอบคุณครับ
แล้วหมอมีแฟนยังคะ
<laughs> มีแล้วครับ